นิ่งแบบนี้เขามีความหึงความหวงคุณบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกเราว่ายังไง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ เรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้เป็น The Fool เด็กถือไม้ The Star พลังงานของคนราศีกุมนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟค่ะ ตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่สดใสนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมของตัวเอง เป็นคนที่ช่างคิด ช่างฝัน ช่างจินตนาการ เป็นคนที่มองหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยหมดหวังกับตัวเองเลยจริงๆค่ะ แต่ ต้องมีแต่นะ เพราะไพ่ใบแรกน่ะ มันออกมาเป็น The Fool ใบนี้นะ บีก็มองว่ามันดูมีบางอย่างอะค่ะ ที่มันเป็นปมในใจของคุณน่ะ แล้วทำให้คุณเองบางครั้งก็กลัวไม่กล้านะคะ สมมุติก็แล้วกันเนาะว่าเป็นเรื่องงาน นะคะ เรื่องงานงานนี้น่ะ เหมือนคุณเองคือแบบหมายมั่นปั้นมือมากๆเลยว่ามันต้องได้นะคะ มันต้องได้ มันต้องแบบสำเร็จแล้วทีเนี้ยเหมือนคุณเองก็คือทำสำเร็จมาทุกๆครั้งเลย แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งมันดูเหมือนการตัดสินใจอะ มันอาจจะเร็วเกินไป หรือการตัดสินใจคุณอาจจะ ยังคิดไม่รอบคอบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเนาะ แล้วคุณก็คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรหรอก มันน่าจะออกมาดีเหมือนกัน คุณก็ตัดสินใจไป แล้วทีเนี้ยพอคุณตัดสินใจไปอะค่ะ มันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วข้อผิดพลาดนี้น่ะ มันก็กระทบ กับอีกหลายๆอย่างนะคะ ในงานงานนั้นของคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องมีการปรับปรุง แต่พอปรับปรุงไปแล้วนะคะ งานก็ไม่ผ่านอีก งานก็มีปัญหาอีกนะคะ จนทำให้คุณเองน่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่กล้านะคะ ไม่น่าใจร้อนเลยนะคะ ในวันนั้นเนาะ ในการตัดสินใจที่จะ ทำงานงานนี้นะคะ คือไม่น่าที่จะรีบร้อนเลย น่าจะดูให้ดีๆกว่านี้ เหมือนคุณเองก็รู้สึกว่ามันก็คือปมในใจของคุณ ยกตัวอย่างเป็นเรื่องงานนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ เจอแต่ความรักที่หลอกลวงนะคะ เจอแต่คนที่ไม่จริงจัง เจอแต่คนที่ไม่จริงใจ เจอแต่คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ คนที่นิ่งๆ คนที่เฉยๆเนี่ย จะมาแบบเดิมอีกหรือไม่ เขาจะจริงใจไหม เขาจะหลอกลวงคุณอีกหรือเปล่า เหมือนคุณเองก็ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันยกตัวอย่างเรื่องของความรักประมาณนี้นะคะ แต่โดยรวมๆแล้ว นอกจากสิ่งที่คุณกลัวตรงนี้ค่ะ อย่างอื่นบีบอกได้เลยว่าก็ยังเป็นในทิศทางที่ดีในชีวิตของคุณนะ เพราะคุณเองก็คือยังโอเคอะค่ะ ยังสามารถที่จะปรับทุกอย่างในชีวิตให้อยู่ในจุดที่คุณควบคุมได้ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเราไปดูพลังงานของคนคนนั้นนะ คนที่เขานิ่งใส่คุณในตอนนี้นะคะ หกไม้ ห้าไม้ The Empress หกถ้วย Strength แล้วก็อัศวินถือดาบ พลังงานของคนราศีสิงห์ พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ พลังงานของคนธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมค่ะ ภายนอกเขาน่ะดูเป็นคนแข็งๆนะคะ ดูเป็นคนใจร้อน ดูเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในของเขานะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ หวั่นไหว อ่อนโยน ขี้สงสาร ขี้กลัว ไม่แพ้กันกับคุณเลยนะ ความขี้กลัวเนี่ยเหมือนกันเลย แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีอดีตฝังใจ เหมือนกันกับคุณด้วยนะ มีอดีตที่ฝังใจ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เพราะดูเหมือนเขาคนนี้ก็ผ่านความรักที่เจ็บปวดมาพอๆกันกับคุณเลย จนทำให้บางครั้งเนี่ยเหมือนเขาแบบสร้างกำแพงอะ การที่เขาเป็นคนใจร้อน การที่เขาเป็นคนปากแข็ง การที่เขาเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกัน หรือการที่เขาเป็นคนที่มุทะลุนะคะ ไม่ฟังเนี่ย มันก็มาจากการที่เขาสร้างเกราะป้องกันตัวเองอยู่ค่ะ เขาหลบอยู่ภายใต้กำแพงนะ ที่เขาสร้างขึ้นน่ะ พอบีน่ะบอกได้เลยว่าจิตใจของเขาคืออ่อนแอเหมือนกันกับคุณเลยค่ะ แต่เขาคนนี้เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะ เป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะ คือไปที่ไหนใครก็รักแหละ ด้วยความที่ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีแหละนะ เพราะว่า The Empress ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ว่า พอนานๆไปอ่ะ มันเหมือนนิสัยความใจร้อนของเขาอะค่ะ มันทำให้คนที่ เจอเขาแล้วรัก เจอเขาแล้วถูกใจ เจอเขาแล้วเอ็นดูเนี่ย พอเจอนิสัยของเขาที่มันไม่น่ารัก ด้วยความใจร้อน ความมุทะลุ ความดื้อรั้น มันทำให้คนเหล่านั้นนะคะ ค่อยๆถอยห่าง เพราะบางครั้งเขาก็อารมณ์ร้อน ขี้หงุดหงิดใส่คนไปทั่วแบบนี้เนาะ มันก็เลยไม่ค่อยมีใครนะคะ ที่จะรับนิสัยของเขาตรงนี้ แต่ว่ามันดูเหมือนเขาเพิ่งจะเป็น น่าจะไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ยอมทุกคน ใจดีกับทุกคน ใจดีจนถูกเอารัดเอาเปรียบ นะคะ มันคือเป็นนิสัยที่มันยังสามารถที่จะแก้ได้ ถ้ามีคนช่วยปรับ ถ้ามีคนช่วยแก้ ถ้ามีคนช่วยเตือน แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนดูว่าไม่มีใครกล้าที่จะเตือนเขา แล้วไม่มีใครพร้อมนะคะ ที่จะ แก้ไขกับเขาอะค่ะ มันเลยทำให้ตัวของเขาเองก็คือยังหลงในลักษณะนิสัยนะคะ ความก้าวร้าวของเขาอะค่ะ อยู่ในณเวลานี้ นี่คือลักษณะของเขานะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า นิ่งแบบนี้เนี่ย เขามีความหึงความหวงให้กับคุณไหม สองไม้ โอ้แน่นอนค่ะ เขากลัวด้วยแหละ กลัวคุณไม่รัก กลัวคุณถอยด้วย เนี่ย เขามีความหึง มีความหวงให้กับคุณนะ เพราะมันเป็นไพ่สองไม้ขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วเขาก็คิดมากด้วย เพราะคุณน่ะ อย่างที่บีพูดไปว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในวงสังคมของตัวเองนะคะ แล้วด้วยนิสัยของเขาที่มันไม่น่ารักตรงนี้ค่ะ เขาก็กลัวว่าคุณน่ะจะ ปล่อยมือจากเขา นะคะ ราชาถือเหรียญแน่นอนค่ะ เขามีความหึงความหวงให้กับคุณนะคะ ต่อให้เขาจะนิ่ง ต่อให้เขาจะเฉย ต่อให้เขาจะไม่ได้แสดงออกอะ เพราะว่าไพ่ราชาถือเหรียญเนี่ยดูเป็นไพ่ของคนปากหนักนะ ปากหนักในเรื่องของความรัก แต่ปากร้ายในเรื่องอื่นๆ แล้วบางทีอะค่ะ เวลาเขาปากร้ายใส่คุณน่ะ มันคือสิ่งที่ตัวของเขาเนี่ยเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นความรู้สึกจริงๆของเขานะ เพราะว่าไพ่ของราชาถือเหรียญเนี่ยค่ะ ที่บ่งบอกถึงคุณเป็นคนที่สำคัญ คุณเป็นคนที่เขาห่วงนะ คุณเป็นคนที่เขาเองนะคะ ยกให้เป็นหนึ่งในใจเลย คุณเป็นคนที่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ เขาก็มีความรู้สึกปรารถนาให้นะคะ อย่างมากมายเลย แต่แค่ในบางครั้งเนี่ย เขาดูเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ แต่เขาก็มีความหึงแล้วก็ความห่วงให้กับคุณแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยดูเหมือนเขาเองก็ไม่อยากที่จะต้องมาทะเลาะกันด้วย เพราะเขากลัวว่าถ้าทะเลาะกันด้วยเรื่องของความหึงหวงนะคะ มันอาจทำให้คุณน่ะถอยห่างจากเขาก็ได้ เพราะเขารู้นะว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน เขาเป็นคนอารมณ์ร้าย เขาก็เลยเลือกที่จะสงบสติอารมณ์นะคะ ไม่ให้มีการกระทบกระทั่งหรือการปะทะกันกับคุณในเรื่องของความหึงหวงนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่หึง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่หวงนะ จริงๆแล้วมันก็ เรียกว่าหวั่นไหวในใจล่ะค่ะ แต่เขาคือไม่ต้องการให้เราต้องมาเป็นประเด็นกัน เวลาคุณไปใกล้ใครนะเขาก็ไม่ค่อยสบายใจหรอกนะคะ เวลาคุณไปให้ความสำคัญหรือว่าความสนใจใครเป็นพิเศษเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็ดูไม่ค่อยสบายใจเหมือนกัน แต่ก็คือเขาก็ไม่อยากที่จะให้มันเป็นประเด็น เขาก็ไม่อยากที่จะให้เราต้องมีเรื่องที่ทำให้เราต้องบาดหมางใจกันอ่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบซะมากกว่านะคะ ในเรื่องของความหึงหวงนะ แต่ยังไงก็หึงแน่นอน หวงแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ไพ่หมายเลข85 ไพ่หมายเลข3เขารู้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะ มันยากที่ว่าทุกอย่างมันจะราบรื่น มันอาจจะเป็นเพราะคุณทั้งสองคนมีความแตกต่างจากกันด้วยก็เป็นไปได้ค่ะ บางคนคบกับต่างชาติ บางคนคบกันต่างศาสนา บางคนอายุแตกต่างจากกัน บางคนมีประเด็นเรื่องของครอบครัวนะคะ มันก็ทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับมันมีอุปสรรค แต่ก็ดูเหมือนกับตัวของเขาเองนะคะ เขารู้ใจตัวเองนะ ว่าเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าบางครั้งปากของเขามันจะไม่ตรงกับใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็หวังว่าเราจะสามารถผ่านทุกๆอย่างไปด้วยกัน แล้วก็กลายเป็นความรักที่มี ความสุขร่วมกันในอนาคต คือเขาก็หวังแบบนั้นนะคะ เขาหวังให้ทุกๆอย่างมันเป็นไปตามในสิ่งที่ตัวของเขาเองตั้งใจนะ ว่าสักวันหนึ่งนะคะ เรื่องราวของคุณและเขามันก็จะสมหวังเหมือนสิ่งที่เราแบบตั้งใจจะให้มันเป็น เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าคุณเองก็กลัว กลัวเขาจะเจ้าชู้หรือเปล่า กลัวเขาจะไม่รักไหม กลัวเขาแบบจะไปมีใครหรือเปล่า ฝั่งเขาเองก็กลัวเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างกลัว ต่างคนต่าง ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถ้าหากว่ามีเวลานะคะ ถ้ามีเวลาเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ เราสามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้ ก็ลองเปิดใจคุยกันดู เพราะบีมองว่า ตรงเนี้ยมันดูเหมือนคุณและเขายังไม่ได้เปิดใจแล้วพูดความรู้สึกความต้องการที่แท้จริงออกไป ต่างคิดกันไปคนละมุมนะคะ มันเลยทำให้ยังเกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกันอยู่ มาดูที่นางฟ้าค่ะ พันธนาการความคิด เมื่อกี้บีเพิ่งพูดไปในเรื่องของการที่คุณก็กังวลเขาก็กังวลใช่ไหม พี่นางฟ้าก็ย้ำเลยว่าสิ่งที่มันรบกวนจิตใจอะค่ะ ตัดได้ก็ให้ตัดนะคะ แล้วก็ระมัดระวังการเข้าใจกันผิดนะ มีอะไรให้เปิดใจคุยกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาน่ะ ยังไงในเส้นทางความรักอะค่ะ ก็จะเป็นความรักที่ดีให้กันและกันได้แน่นอนนะคะ อย่าหวั่นไหวมากเกินไปนะคะ กับสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ คือการคิดไปเอง ความสับสน ความลังเลใจอะค่ะ มันอาจทำให้ความสัมพันธ์พังทลายได้นะคะ ในณเวลานี้น่ะ ต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะ ไม่ว่าคุณหรือว่าเขานะคะ ที่ขอพรเรื่องของความรักเอาไว้ พรนั้นนะคะ มันจะสัมฤทธิ์ผลนะคะ หัวใจที่แตกสลายคุณทั้งคู่มีหัวใจที่แตกสลายมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันสามารถที่จะเยียวยาซึ่งกันและกันได้ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะเนาะ ความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่าเราหวังดีต่อกันนะคะ แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ มั่นใจแล้วก็เปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ได้นะ แต่คุณทั้งสองคนเนี่ยมีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆเลยนะคะ มาดูวันเกิดวันที่แล้วก็ราศีค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 20 คนที่เกิดวันที่ 13 ราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 8 ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 และราศีธนู หรือคนที่เกิดวันที่ 9 ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 85 27 เลข 3 68 39 52 แล้วก็ 70 ค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ